สวัสดีครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการ ใช้งาน Apache ใน mod rewrite กันนะครับ เราจะมาสร้างไฟล์ htaccess กันนะครับ แล้วก็ ตั้งค่า Apache ให้สามารถใช้งาน mod rewrite ได้นะครับ โอเค สิ่งที่เราจะทำใน ในเวิร์กช็อปใน ตัวอย่างนี้นะครับ เราจะทำ นะฮะสิ่งเราสิ่งที่เราจะทำก็คือ หนึ่ง สร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า mysite dot com นะครับใน var www นะฮะ ตรง mysite dot com นี่แหละที่เราจะสร้างเว็บไซต์นะฮะเราจะเขียนสคริปต์ นะฮะพวก พี เอช พี เอช ที เอ็ม แอล กันนะครับ จากนั้นนะครับ เปลี่ยน permission นะฮะเปลี่ยนเปลี่ยน permission ให้เป็น เจ็ดสิบเจ็ด นั่นก็คือ สามารถเข้าถึงแก้ไขลบแล้วก็สร้าง ได้นะครับ ใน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 โฟลเดอร์ชื่อว่า mysite dot com เนี่ย นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมทำบนเครื่องของตัวเองคือ localhost นะฮะซึ่งเป็นเครื่องของตัวเองเนี่ย แต่ว่าถ้าหากว่าท่านจะใช้เว็บไซต์ของท่านจริงๆในในเซิร์ฟเวอร์จริงๆเนี่ย จะต้องกำหนด permission ใหม่นะครับ อันนี้เอาไว้ สำหรับการเข้าถึงสำหรับการแก้ไขให้ง่ายๆนะครับ โอเค หลังจากที่เรา สร้างโฟลเดอร์ชื่อ mysite dot com นะฮะแล้วก็เปลี่ยน permission ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสร้างไฟล์ index dot P H P ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ ไฟล์ index dot P H P ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะมีแค่ ตัวหนังสือนะฮะอักษรพื้นฐานเพื่อให้มันแสดงขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะสร้างไฟล์ htaccess กัน นะครับ จากนั้นก็เราก็ จะทำการ enable นะฮะ mod rewrite ใน Apache สอง ให้สามารถใช้งานได้ ให้สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำตรงนี้นะฮะก็คือผมใช้ Ubuntu นะครับเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเป็นเป็นเครื่องที่ผมจะใช้งานในการทำงานส่วนนี้นะครับ สำหรับท่านที่ใช้งาน Windows นะฮะ Windows เป็น localhost เนี่ยเดี๋ยว ผมจะมีตัวอย่างอื่นนะฮะตัวตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของ การพิมพ์พวกสคริปต์ต่างๆนะครับ ซึ่งใน Windows เนี่ยเราก็คลิกๆลากๆเอาก็ได้นะครับแต่ว่าใน Ubuntu เนี่ยอาจจะแตกต่างนะฮะใน Linux อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย โอเคเรามาทำการ สร้างโฟลเดอร์นะฮะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า mysite ใน var www ของเรากันก่อนนะครับ เริ่มแรกนะฮะให้ท่านเปิดโปรแกรม Terminal ขึ้นมานะครับ ถ้าหากว่าโปรแกรม Terminal ไม่โชว์ขึ้นมานะฮะให้ท่านพิมพ์ tr นะฮะ ที่ ท่านก็จะเห็นว่ามีโปรแกรม Terminal ขึ้นมานะครับ เราจะต้องใช้พวก Command Line นิดหน่อยนะครับ ในส่วนนี้ โอเค จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านจะต้อง ใช้สิทธิ์ของ root นะฮะ ใช้สิทธิ์ของผู้ดูแลในการ จะ เข้าถึงโฟลเดอร์ var www ตรงนั้น แล้วก็สร้าง สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ เข้าใช้งานในสิทธิ์ root นะฮะ ให้ท่านพิมพ์ sudo su จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านในที่นี้ของผมก็คือรหัสผ่านที่ผมตั้ง ตอนติดตั้ง Ubuntu อันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นก็กด enter ปุ๊บ ท่านก็จะเห็นว่า pointer ตอนนี้นะฮะมาชี้ที่ root นะ add vm file ubuntu สิบสองศูนย์สี่ นะ home vm file จากนั้นในส่วนตรงนี้นะครับเราจะ เราจะทำการ พิมพ์คำสั่งต่างๆเข้าไปนะครับ โอเคคำสั่งแรกก็คือเราจะสร้างโฟลเดอร์ ที่ชื่อว่า mysite นะ mysite dot com เอาไว้ใน var www นะฮะ คำสั่งการสร้างโฟลเดอร์คือ mkdir นะฮะ จากนั้นก็ var www w สามตัวนะครับ แล้วก็ mysite dot com อย่างนี้นะฮะ จากนั้นกด enter โอเค ตอนนี้ก็ mysite dot com นะก็ถูกสร้างขึ้นแล้ว จากนั้นนะครับ เราจะต้องกำหนด permission นะฮะ เปลี่ยน permission ให้เป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด โฟลเดอร์ชื่อว่า mysite dot com เนี่ย เราจะเปลี่ยน permission เป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะ สามารถเปลี่ยนได้โดยคำสั่ง ch นะฮะ chmod จากนั้นก็ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะ var www อ่า mysite dot com ขีด r พิมพ์ใหญ่นะฮะ โอเครูปรูปแบบคำสั่งนะฮะ chmod เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็โฟลเดอร์นะฮะ โฟลเดอร์ที่ชื่อ mysite dot com ก็อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ var www โอเค กด enter นะฮะ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยน permission ไปแล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ จากนั้น ผมจะสร้างไฟล์นะฮะ ผมจะสร้างไฟล์ชื่อว่า index dot P H P ใน ใน นี้นะฮะ ใน mysite dot com ในโฟลเดอร์ชื่อ mysite dot com นะฮะ ผมออกจาก root นะฮะ พิมพ์ exit หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ nautilus นะฮะ ก็คือ nautilus คือการเปิด เปิดโฟลเดอร์นะฮะ สั่งเป็นคำสั่งการเปิดโฟลเดอร์ใน Linux นะครับ คล้ายๆกับ Windows Explorer File Explorer ใน Windows นะครับ โอเคว่า www นะฮะ mysite dot com เปิดขึ้นมา โอเค ท่านก็จะเห็นว่าหน้าต่างอันนี้ก็โผล่ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือคลิกขวาแล้วก็ create new document นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ว่า index dot P H P นะฮะกด enter เข้าไปนะครับ เราสามารถจะเปิดไฟล์ .php ได้นะครับ โดยโปรแกรมนี้ โปรแกรม text file พวกนี้นะฮะ นั่นก็คือ gedit gedit นะครับใน Linux โอเค คลิกมาวางไว้ อันนี้ก็คือไฟล์ index dot P H P ของเรานะครับ ในไฟล์ index dot P H P ของเรานะฮะ เราจะพิมพ์ว่า hello this is my site this is my site dot com โอเค แค่นี้พอนะครับ คลิกคลิกที่ save โอเค จากนั้นนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมใช้ Firefox จากนั้นนะครับที่ตรงนี้นะครับที่ address bar นะครับ พิมพ์ localhost slash mysite dot com อย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะ this is my site dot com นะครับ โอเค สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะสร้างนะฮะ แล้วก็ใช้งาน mod rewrite นะฮะ เช่นว่าผมสามารถจะพิมพ์ตรงนี้นะฮะ ผมผมสามารถจะพิมพ์พิมพ์ว่าถ้าถ้าหากว่าพิมพ์ว่า test เงี้ยปุ๊บอ่าอันนี้มันจะขึ้นว่า not not found ใช่ไหมฮะอ่าแต่แต่ว่าอ่าถ้าหากว่าเรากำหนดนะฮะใน mod rewrite เนี่ยเราเรากำหนดนะฮะในไฟล์ htaccess ของเราเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะฮะว่าอะไรก็ตามที่เราพิมพ์ไว้ตรงนี้นะฮะมันจะไปโผล่ที่ถ้าหากว่าไม่มีมันจะไปโผล่ที่ index dot P H P โอเค เรามาทำกันเลยนะฮะเริ่มแรกนะฮะให้ท่านไปทำเปิดที่โปรแกรม Terminal ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ตัวโปรแกรม Terminal ตรงนี้นะครับพิมพ์คำสั่งว่า sudo นะฮะ a two nmod a two nmod rewrite อย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็กด enter ปึ๊บ ถ้าหากว่า mod rewrite นะครับ ได้ทำการ มันได้ enable อยู่แล้วนะครับ ก็จะ ขึ้นข้อความดังนี้นะครับ โอเค อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ mod rewrite นะถือว่าผ่าน โอเค คราวนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไป เราทำอะไร ต่อไปเราก็จะ เข้าไปแก้ไขนะฮะ เข้าไปแค่แก้ไขที่ default ของ site available ใน Apache นะครับ ให้ท่านพิมพ์คำสั่งนะครับ อันนี้ต้องเป็น เข้าใช้งานในโหมด root ก่อนนะฮะ ในสิทธิ์ของ root ก่อนนั่นก็คือใช้คำสั่ง sudo sudo su นะฮะ ก็คือ super user do นั่นเองนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับก็ gedit gedit ที่ etc slash apache apache สองนะครับ จากนั้นก็ site set avail available slash fault อย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็กด enter ปั้ง นะครับ เรามาดูที่ เรามาดูที่ virtual host ตรงนี้นะฮะ default ในในไฟล์ default นะฮะ ที่ รันขึ้นมาเนี่ย เรามาดูที่ตรงที่ directory นะฮะ directory var www นะฮะ option index follow system link นะ symlink multi view multi views ตรงนี้นะฮะ ตรงที่บรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ allow override นะฮะ none ตรงนี้นะครับ ให้ท่านเปลี่ยนเป็น all เปลี่ยนเป็น all นะครับ อันนี้ directory ตรงนี้นะครับ none ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น all เหมือนกัน อ่ะ โอเค สองแห่งนะฮะ บรรทัดที่ เจ็ด กับบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ save นะฮะ บันทึกไฟล์เอาไว้นะฮะ จากนั้นก็ปิด โอเค เรียบร้อยนะฮะ จากนั้น นะครับที่ terminal นะครับ ท่านจะต้อง สั่ง restart Apache Service ของ Apache ขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ etc slash เนี่ยนะฮะ slash etc slash apache สอง นะฮะ slash อ้าว no ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า อ่าอันนี้ก่อน init dot d slash apa Apache สอง restart นะฮะโอเค etc อ่า init init dot d apache สอง restart จากนั้นก็กด enter โอเค Apache สองฮะได้รันตัวเองนะ start ขึ้นมาแล้ว โอเค ผมจะออกจาก สิทธิ์ของสิทธิ์ของ root นะครับ จากนั้นก็ มาเปิด home folder ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mysite dot com ตรงเนี้ย นะครับ ให้ท่านคลิกขวาแล้วก็ create new document นะฮะ จากนั้นก็ตั้งชื่อว่า dot นะฮะ htaccess นะฮะ htaccess นะฮะ ต้องมีเครื่องหมาย dot นำหน้านะฮะ เครื่องเครื่องเครื่องหมายจุดนำหน้า จากนั้นก็กด enter ถ้าหากว่ามันขึ้นว่า untitled document อันนี้นะครับ ท่านก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ ไฟล์ไฟล์นี้โดนสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ท่านสามารถจะเจอได้โดยการกดปุ่ม Control นะฮะ กับปุ่ม H how ฮะ บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ จากนั้นก็ท่านก็จะเห็นว่ามีไฟล์ .htaccess ขึ้นมานะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่า Linux เนี่ย จะมองระบบ Linux หรือว่า Unix เนี่ยจะมอง ไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ที่มีจุดนำหน้าเนี่ยจะ ส่วนมากจะเป็นไฟล์พวกเกี่ยวกับ ระบบต่างๆ ที่โปรแกรมต้องเอาไปใช้งานนะครับ โอเค อันนี้เรามาแก้ไขไฟล์ ht htaccess กันนะครับ ก็ เปิดโดยโปรแกรม gedit นี่แหละครับ ลากมาวางในโปรแกรม gedit ในไฟล์ htaccess นะครับ เราจะพิมพ์คำสั่งว่านะฮะ บรรทัดแรกนะฮะ rewrite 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 engine rewrite engine นะฮะ on นะครับ เปิดการทำงานของ mod rewrite นะฮะ บรรทัดที่สอง เอาบรรทัดที่สามก่อนนะฮะ บรรทัดที่สามนะครับ ก็ rewrite rule rewrite rule นะฮะ ใดๆก็ตามนะครับ ในวงเล็บก็คือจุด บวก จากนั้นก็เครื่องหมาย dollar sign นะครับ ใดๆก็ตามนะฮะ ในวงเล็บเปิดวงเล็บเปิดจุดบวก แล้วก็วงเล็บปิดเครื่องหมายดอลลาร์ dollar sign อันนี้นะครับ จากนั้นก็ ให้มัน re ให้มันชี้ไปที่ index dot P H P นะฮะ ตามด้วย query string ก็คือ U R L เท่ากับ U R L เท่ากับ dollar sign หนึ่งนะครับ ก็คือจากนั้นนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเปิดสี่เหลี่ยมปิดนะฮะ สี่เหลี่ยมเปิดสี่เหลี่ยมปิดภายในเนี้ยก็คือ query string นะฮะ query string query string append นะฮะ or อย่างนี้ โอเค นั่นคือบรรทัดที่สาม จากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มอีกสามบรรทัด นั่นก็คือ rewrite rewrite condition นะฮะ rewrite con อันนี้ rewrite นั่นก็คือ rewrite condition นะฮะ จากนั้นก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดปาปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ในปีกาเปิดปีกาปิด ในเครื่องหมายปีกานะฮะ เราเขียนว่า request request file name request file name นะฮะ ไม่ใช่ directory โอเค อย่างนั้นผม copy มาขี้เกียจพิมพ์ ไม่ใช่ directory ไม่ใช่ link แล้วก็ไม่ใช่ไฟล์ โอเค จากนั้นก็ปิดไปบรรทัดบรรทัดแรกก็คือ rewrite engine นะเป็น on นะครับ บรรทัดที่สองก็คือ rewrite con นะ rewrite condition นะเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะฮะ request file name แล้วก็เครื่องหมายตกใจขีด d นะฮะบรรทัดที่สาม rewrite con นะฮะ request file name เครื่องหมายตกใจ f นะฮะเครื่องหมายบรรทัดที่สี่ก็ rewrite con rewrite condition เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะ request file name จากนั้นก็เครื่องหมายตกใจขีด l นะครับ คือนั่นก็คือไม่ใช่โฟลเดอร์ไม่ใช่ไฟล์ ไม่ใช่ลิงก์นะครับ จากนั้นตรงส่วนของ rewrite rule ตรงนี้นะครับ ก็คือใดๆก็ตามนะครับ ให้ชี้มาที่ index dot P H P แล้วก็ตามด้วย query string คือ U R L อันนี้ โอเค save แล้วก็ปิดไปนะครับ จากนั้นเรากลับมาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะฮะ พิมพ์ localhost slash mysite dot com ได้นะฮะ จากนั้นผมจะลองพิมพ์ว่า test เห็นไหมฮะ test ก็กลับมาที่ mysite dot com พิมพ์ว่า dog ก็ hello this is mysite dot com เหมือนเดิมนะครับ ไม่มี error โอเค คราวนี้เราลองเข้าไปดูที่ พี เอช พี my my admin เข้าได้ไหมโอเค นี่ก็คือโปรแกรมเอาไว้สำหรับสร้างฐานข้อมูลนะฮะจัดการฐานข้อมูลพวก Database ของเรานะฮะ Database สร้างตารางสร้างฐานข้อมูลของเราขึ้นมา โอเค เดี๋ยวอันนี้ทำไว้เป็นเตือนความจำนะครับ เพราะว่าผมส่วนมากผมจะลืมบ่อยนะครับ เผื่อว่าจะมีประโยชน์โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสร้างไฟล์ไฟล์อื่นๆกันนะสร้างเว็บไซต์อื่นๆกันนะครับ เขียนไฟล์พวก พี เอช พี ดูว่าสมมุติว่า อันนี้นะฮะอันนี้ถ้าผมแก้ไขอีกนิดนึงนะครับ พี เอช พี จะต้องเริ่มด้วยเครื่องหมายตัวเครื่องหมายน้อยกว่านะครับน้อยกว่าแล้วก็เครื่องหมาย question mark นะฮะจากนั้นก็ปิดปิดด้วย question mark เครื่องหมายมากกว่านะครับการที่เราจะบอกบอกโปรแกรมนะฮะบอกเว็บเบราว์เซอร์ว่าสคริปต์ที่เราจะเขียนต่อไปนี้ก็คือ พี เอช พี นะครับปกติท่านสามารถจะเขียนได้แบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคงั้นผมจะ echo อืม echo ว่าสวัสดีครับเดี๋ยวมันจะไม่อ่ะ บี อาร์ กันโอเคอ่ะเราลองเปิดดูว่ามันจะออกว่ายังไงนะฮะคำสั่ง echo คือคำคำสั่งการสั่งแสดงผลนะฮะ localhost slash mysite dot com นะฮะอ่าเห็นไหมฮะอันนี้คือภาษาไทย ภาษาไทยมันจะไม่ออกเป็นภาษาไทยอ่าปัญหานี้แก้ไง ง่ายๆครับอืมตรงนี้นี่จะ เอช ที ที พี ขีด content content ขีด type content type slash html อืม ตรงนี้ charset charset เป็น ยู ที เอฟ อ่า ยู ที เอฟ ขีดแปด โอเค อืม คราวนี้ อ่า ลองดูว่าจะออกหรือยังภาษาไทยของเรา ปั๊บ อืม อี คิว ฮะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค อ่า ภาษาไทยไม่ออก อ่า เรามาดู อ๋อ ผมพิมพ์เกินไปนะครับ อ่า นี่ ตรงนี้ ถูกแล้ว โอเค meta http eq uav นะครับ อ่า โอเค โอ้ หน้าไข่หน้า พิมพ์เกินไป โอเค นี่ได้มาแล้วฮะ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวตัวอย่างต่อๆไปนะฮะ เรามาดู การเขียน เขียนอย่างอื่นกันบ้างนะครับ โอเค พบกันในตัวอย่างต่อไปครับ